นั่นกระแต
อาระแตถามอาระแตเบิ่งดู ถามยายพอว่ายายผองแปลงยายผองอยู่ไส เป็นหัวดีบ่เป็นหมากดีบ่ เดี๋ยวไปดูแปลงแกนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
เป็นหมากดีบ่หมากทั่วน่ะ
มันเป็นด้วยเราก็ตายแล้ว
ปีใดบ่ได้เข้านำมันคือสิเฮ็ดดีแท้
อันกันมันตั้งสี่ทุเทียนตัว
ฮะ ใส่เป็นหมากดีบ่โอ้ก็
พันคนละพันสิ
คนละพันอันนี้มันต้นสั่นมันตายคืนน่ะมันบ่ได้อันข้างใต้จะงาม ข้างใต้งาม
อันนี้เป็นอันขี้หินแห่บ่คะ
จ้าแต่ว่ามันอย่างนั้นมันยังตายแรงคืนน่ะ
ของผู้ซอยรุ่นครับของแม่ปองอยู่นำกันบ่
ได้จัก
บ่แล้วของไม่ใช่ของอีน้นนั่นพอละ
รุ่นใด
อีน้นหมองเก้าพอละโน้นนั่นสูงสูงโน้นนั่น หมอง
เขาไปยังยากกันน่ะ
จ้าแต่ว่ามันบ่ยาก มันเป็นทางเส้นไม้อันก็เขาขึ้นล้นจากหันมันว่ามันเป็นทางนั้นสีงามๆนะหมอง
เดี๋ยวเราไปดู
ไอ้นาเพิ่น
ถั่ว
ทางนี้เพิ่น
ของคุณแม่อาระแตก่อนนะคะ โอ้นี่ แต่ดินแกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถอนไว้แล้ว อ๋อถอนวางลายไว้นี่ เป็นยังไงคะหมักทั่วดีบ่
ดีอยู่ปีหน้า
โอ้ปิด นางปิดจังสิมันจังบ่ฮ้อนเนาะ
ครับ
โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้ คัดออกพร้อมเลย
มันหน่วยมัน
หน่วยใดบ่คือเอาถิ่มเลยพร้อมอืม
ครับเอาเต็มมันบ่เต็ม
มันบ่เต็มก็เอาออกเลยแม่นบ่คะ
ครับ
อืม เออคัดคัดอย่างนี้ละดีแล้ว โอ้
ไก่นี่มันแรงคักโพด
บ่ได้ติ
บ่มองนี่บ่ได้จักแทบจะว่าบ่ได้พุ่นล่ะ
อืม ดีตัวละคะนี่ได้อยู่นี่ใครแน่อยู่ เป็นตะปิดง่ายอยู่เนาะ
ครับเพราะถั่วนี่ปิดง่ายอยู่
อืม นี่โดนอะไรกัดนี่ อันนี้มันเต็มอยู่แต่ว่ามันถืออย่างกัดบ่
มันอันจักว่าอิหยังกัดมันบ่
อืม แต่หญ้าหลายโพดเนาะ
ครับมันขึ้นมารอบช่องนะ
หญ้าหลายโพดบ่ อ่า
เอาคนมาเอาเทื่อนึง
อ่า โอ้ ได้ ได้กี่กิโลแล้วคะนี่มอง ถอนออกมาแล้วนี่
ครับบ่บ่ฮู้คือกันเพราะว่ามันบ่ค่อยได้ขายนะ
ไปทางใดสัน
มีแต่ เขาตากแดดแล้ว
อ๋อเอาตากอ๋อเอาเอาแนวเนาะ
ครับ
ทำแห้งเออดีแล้วดีแล้ว ต้องเอาไปล้างอีกบล็อกก้อนบอสนี่ค่ะ
ท่านเอาไปขายบ่ได้ล้าง
เออถ้าเอาไปตากเด้
ตากก็ล้าง
ล้างก้อนอ๋อ หญ้าเยอะหน่อยนะคะเนี่ย แต่ก็ดีอยู่ยังยังโอเคอยู่ต้องเก็บ คัดพร้อมเลยคัดพร้อมเพราะว่าจะเอาไปตาก
มื้อนี้มื้อนี้เอาไปขายมื้อน่ะแล้วบ่ได้คัดหน่วยน้อยๆออก
อืม
มักผลิตน้อยปนก็เอาใส่ไปนำกับขายสด
อืม ขายสดบ่คะ อืมขายสดโลเท่าใด
กิโลละสิบห้าบาท
เอ้าคือได้สิบห้านึงเตี๋ย
ครับได้สิบห้านึงแต่ต้นปีน่ะได้ยี่สิบห้าบาทอยู่
ต้นปีได้ยี่สิบห้าอันนี้ได้สิบห้าอืม โอ้ ลุงเลยไปขับกลับรถใช่ไหมนี่
ครับ
สงสัยเราไปกลับรถเดี๋ยวหนูไป โอเคขอบคุณนะคะ โอ้ดีอยู่ถั่วใช้ได้เลย